ตั้งแต่เริ่มเดิมทีที่มาเห็น ไม่ได้เป็นอย่างเช่นทุกวันนี้ มีเพียงห้องเล็กๆ ตึกเก่าๆ เท่าที่มี จวบวันนี้เปลี่ยนไปเพราะฝีมือ นายพินธุ ศรีสุข ตำแหน่งช่างปูนสี่ โรงเรียนวัดสอนดีศรีเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ปทุมธานีเขตสอง ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ภูมิลำเนาเดิมจังหวัดปทุมธานี คู่สมรส นางกัลยาศรีสุข ปัจจุบันอาศัยอยู่ณตำบลคลองเจ็ด อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนวัดอู่ข้าว ตำบลคลองเจ็ด อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ประวัติการรับราชการ ณ วันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เข้ารับตำแหน่งนักการภารโรง ณ โรงเรียนวัดกล้าชอุ่ม ตำบลคลองหลวง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี และในวันที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เข้ารับตำแหน่งลูกจ้างประจำ ณ โรงเรียนวัดสอนดีศรีเจริญ ตำบลบึงชำอ้อ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี จนถึงปัจจุบัน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ท่านได้รับรางวัลลูกจ้างประจำดีเด่น เนื่องในงานวันครูแห่งชาติ แนวคิดในการทำงาน มุ่งมั่น ตั้งใจ ขยัน และอดทน นายพินธุ ศรีสุข เป็นบุคคลที่มีความขยันหมั่นเพียร ทำหน้าที่ในความรับผิดชอบได้อย่างสม่ำเสมอ มีอัธยาศัยดี เป็นมิตรไมตรีกับทุกคน มาปฏิบัติงานได้ตรงต่อเวลา มีความถนัดในงานฝีมือช่าง เป็นอย่างดี และสุดท้าย ขอให้ท่านพบเจอแต่ความสุข ความเจริญ ตลอดการเกษียณอายุราชการ